ตรงส่วนสำคัญเป็นตรงกลางนะคะ ที่ไม่มีรูปเคารพนะคะจะเป็นกระจกเพราะว่าเป็น
อันนี้ก็เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับเห็นหัวมังกรต้องล้างมือ
ล้างมือก่อน
แล้วก็เดี๋ยวไปไหว้ศาลเจ้าตรงนู้นครับ
ล้างมือก่อนแล้วไปไหว้เจ้า
คลาสสิกมาก
เอามันก็ต้องล้างให้สะอาดก่อน
ใช่ เอาเลยครับพี่เป็นนางแบบให้หน่อย
ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ
<laughs> ก็คงต้องตักเอาครับ ตักเอาครับ
ตักเอาอีกลูกนึงถ่ายมาถ่ายมา
ถ่ายแม่
ถ่ายมา
ถ่ายแม่เลย โอ้ย ตื่นเลยอ่ะ
น้ำเย็นเจี๊ยบ
ขอตรงนี้ มานี้มาล้างมือก่อนล้างมือแล้วก็ไหว้ เหมือนเดิมมันเหมือนวัดที่ ไอ้ตรง tokyo อ่ะทำเหมือน
ผมล้างมือก่อนครับ